จังหวัดตราดนะครับ ห้าคะแนนครับ โอ้โหโดนนี่นะครับเป็น แปดคะแนนแล้วครับตอนนี้ อ่านะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยนะครับ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ท่านนายกไกรศรีกนสูตรนะครับนี่ คณะกรรมการผู้ตัดสินทั้งหมดวันนี้นะครับ คะแนนที่เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้อยู่คือราชบุรีนะครับในประเภทหญิงนะครับและสุพรรณบุรีนะครับ มาดูกันว่าใครจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ โอ้โหสั้นครับ สำหรับนักกีฬาจากจังหวัดตราดนะครับ เด็กชาย ณัฐกรสาแก้วนะครับ เด็กชายณัฐกรสาแก้วจากจังหวัดตราดนะครับโอ้โห ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยครับ แต่รูปร่างเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ใช้ได้ครับหุ่น บอดี้ร่างกายต่างๆเนี่ยโอ้โหธรรมะทแมงดีครับ โอ้ยข้ามครับสถานีแรกนี่แปดคะแนนครับ ณัฐกรสายแก้วนะครับ สำหรับผู้ฝึกสอนนั้นเป็น นายสราวุธชอบรถนะครับหรือสจตุ้ยเมืองตราดนะครับ อ่าส่วนคณะกรรมการให้คะแนนคนนี้นะครับวันนี้เนี่ยเป็นสมศักดิ์คุมีนะครับ น้อยพะเยาครับ และพันจ่าอากาศเอกปีชาบุญนะปีชาบุญยืนมั่นนะครับ เอาวงมาแล้ว โอ้ยต่ำครับ แหม อย่าเครียดครับนี่โค้ชก็ให้ คำแนะนำครับ ตั้งลูก โอ้โหสวยงามครับอืม มาแล้ว อืม ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนนครับ คะแนนสูงสุดของผู้ชายนั้นตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสามคะแนนนะครับเป็นสุพรรณบุรีนำอยู่นะครับ ส่วนผู้หญิงนั้นเป็นราชบุรีนะครับนำอยู่ที่ยี่สิบสี่คะแนนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ น้องๆตั้งลูกนี่ ก็ตั้งเป็นสถานีที่สามนะครับเนื่องจากว่าตีนั้นครบไปแล้วนะครับ อ่าครับสถานีที่สามนะครับ ให้ตีลูกกลางนะครับลูกขาวนะครับลูกอุปสรรคนั้นจะมีอยู่ทางซ้ายทางขวานะครับ อัฐกรสาแก้วครับ จากจังหวัดตราดครับ โอ้ยต่ำไปนิดเดียวครับ นะ ขอบพระคุณนะครับสยามกีฬา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยแกรนด์สปอร์ต ฮอนด้า ฮันเดรด พลัส แคนบี มีเดียนะครับ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับหาดทิพย์ โคคาโคล่ากรุงไทย และมาราธอนนะครับ เข้าวงมาระยะที่ สอง เบี้ยวครับ ขอบพระคุณนะครับมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุงนะครับ สำหรับการทรถชูช่วยจากกทมตอนนี้นี่ โอ้โหตีไปสิบเก้าคะแนนแล้วนะครับ การทรถชูช่วยนี่นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับในเพจนี้นะครับ เข้าวงมาแล้วครับระยะที่แปดครับ โอ้ยลูกนี้ ไม่ได้คะแนนครับ สำหรับ โดนออกตั้งสามลูกครับนะโดนลูกอุปสรรคด้วยครับ โอ้โหคะแนนผู้หญิงตอนนี้สูงครับเนี่ย สนาม บี เนี่ยเป็นพรทิวาแก้วมูล นะครับ หรือน้องแนนเนี่ย ตีมายี่สิบสามคะแนนแล้วนะครับเนี่ยระยะที่สาม ส่วนคันธรสชูช่วยหรือน้องเลิฟนี่ ตีลูกกลางอยู่นะครับ คะแนนก็อยู่ที่สิบเก้าคะแนนแล้วนะครับ มาดูต่อครับ จังหวัดตราดระยะที่สี่ครับ ปล่อยออกมา ต่ำไปนิดเดียวครับโอ้โห จังหวัดตราดนี่ยังเป็นเด็กชายอยู่นะครับ เด็กชายณัฐกรสาแก้วเนี่ย สำหรับการแข่งขันวันนี้เนี่ย มีเด็กชายอยู่แค่คนเดียวเนี่ยครับ นอกนั้นนี่เป็นนายหมดแล้วครับ ต่อจากจังหวัดตราดนี่จะเป็นจังหวัดพัทลุงเจ้าภาพครับโอ้โหมา มาชมมาเชียร์กันเยอะๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจ นี้นะครับ ถ้าท่านเห็นช่องส่งดาวนะครับ ท่านกดเลยนะครับ กดแล้วเนี่ย ยังส่งดาวไม่ได้นะครับ แต่ให้เปลี่ยนเป็นการกดติดตามแทนก็แล้วกันนะครับพอกดตรงปุ่มกดส่งดาวปุ๊บนะฮะ เขาก็จะบอกว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับท่านก็กดติดตามไว้นะครับถ้าท่านติดตามครบหนึ่งร้อยคน นะ ก็จะเริ่มการส่งดาวได้นะครับ เอาวงมาแล้วโอ้โหต่ำลูกนี้ครับ สำหรับลูกเปตองที่ใช้ในการแข่งขัน กีฬาครั้งนี้นะครับเป็นลูกเปตองของ บริษัทมาราธอนนะครับ ไปคะแนน scoreboard สวยๆนะครับจาก พี ที ที Time Trading นะครับ หรือ Precious Time Trading นะครับ โอ้โห นิดเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้นี่ เป็นการแข่งขันนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเจ็ดพัทลุงเกม นะฮะ แข่งขันณมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับหรือป่าพยอมนะครับตรงนี้นะครับ อ่าขอบคุณสติกเกอร์สวยๆจากมาราธอนจันทบุรีด้วยนะครับ อ่าเข้าวงมาแล้วลูกนี้ ระยะ แปดเมตรครับสาววิงมาสั้นๆแล้วปล่อยลูกมาโอ้โหลูกนี้บวก ตั้งแต่ลูกแรกนะครับโอ้โห ไม่ได้คะแนนครับโอ้หยุดมาที่สิบเอ็ดคะแนนเนี่ยนานมากแล้วครับสำหรับจังหวัดตราด จังหวัดตราดนี่ล่าสุดนี้ก็เป็นโอ้โหแชมป์ประเภททีมทีมชายในกีฬาแห่งชาตินะ ระยะเก้าเมตรสถานีที่สี่ปล่อยโอ้โหเบี้ยวครับไม่เป็นไรครับโอ้โหนักกีฬาเนี่ย ความเครียดความกดดันนี่ มาหมดครับ โอ้โหตอนนี้น้องเลิฟอยู่ที่ยี่สิบแปดแต้มนะครับ ส่วนจังหวัดกรุงเทพ ที่ยี่สิบแปดคะแนนนะครับสระบุรีที่ยี่สิบหกคะแนนนะครับในประเภท Shooting หญิงครับ โอ้โหสามสิบเอ็ดไปแล้วครับสระบุรี เป็นเหมือนเปรียบเสมือนโอ้โหคู่ ใครจะเข้า แต้มสูงขนาดนี้นะครับ ต้องกทมสระบุรีนะครับ ไม่โดนครับ เอ่อตอนนี้นะครับนักกีฬา ตีคนที่สี่นะครับ ระยะเจ็ดเมตร โอ้โหข้ามอีกครับ ฮะ นี่ต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาวัยรุ่นดาวรุ่งจริงๆนะครับ อายุเพียงสิบห้าปีครับสิบสี่ปีเท่านั้นเองครับ เด็กชายณัฐกรสาแก้วดูทรงเนี่ย โอ้ ใช้ได้ครับสวัสดีคุณสมนึก พระแสนนะครับสวัสดีครูจ๊อบ นะครับ ครูจ๊อบเชียงราย จ๊อบเชียงใหม่ครับ เป็นคนทุกที่นะครับสำหรับครูจ๊อบนะครับ อ่ะก็ เรียบร้อยครับ จบการแข่งขันอ่ะยังเหลืออีก หนึ่งระยะนะครับอ่าระยะสุดท้าย นะฮะจังหวัดตราด ยังเป็นเด็กชายครับ เข้าวงมาแล้วครับลูกนี้ โอ้อ้าวไม่เป็นไรครับ โอ้โหครับ top score นี่อันดับหนึ่งตอนนี้ เป็นจังหวัดสระบุรีในประเภทหญิงนะครับ โอ้สระบุรียิงมา สามสิบหกคะแนนนะครับ แต่กทมนะครับยังไม่จบครับ อ้าวกทมได้มาอีกครับห้าคะแนน โอ้โหกทมตอนนี้สามสิบแปดครับ โอ้โหยังไม่เป็นทางการนะครับกทมนี่มาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ สระบุรีอันดับสองในประเภทหญิงนะครับ ส่วนในประเภทชายนั้นเดี๋ยวรออัปเดตคะแนนสักครู่หนึ่งครับ คะแนนอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยโอ้โหที่นำอยู่นี่อันดับหนึ่งนี่ สวัสดีคุณ ออส อ่าเฉลิมฉัตรนะครับ นู้นทางนู้นนะครับ อ่าอยู่ในเพจเรานี่แหละครับ โอ้โหโดนอีกครับ น่าจะไปสี่สิบ สี่สิบสามแล้วครับ คันธรสจูช่วยจากกรุงเทพมหานครนะครับ คู่แข่งก็จากสระบุรีนี่นะครับนี่ พรทิวาแก้วมูลนะครับ โอ้คะแนนสูงครับ เดี๋ยวของผู้ชายนี่รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว นักกีฬา top top เนี่ยกำลังจะลงสนามนะครับ อันนี้พัทลุงนะครับเจ้าภาพครับ คนต่อไปนี่พัทลุงเจ้าภาพนะครับ สวัสดีคุณสุชาติชูสำโรงนะครับพี่ออสเฉลิมชาตินะครับเฉลิมชาตินะครับ นารวีคุณสมนึกนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ที่สนามนะครับก็มีลมนะฮะ ลมเย็นๆมาบ้างโอ้โหเนี่ยชื่นใจนะครับ เรียบร้อยครับโอ้สี่สิบสามคะแนนนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้นะฮะสี่สิบสามคะแนนนะครับ ช่วยช่วยครับ น่าจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครับเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการนะครับ อันดับหนึ่งถึงสี่เนี่ยจะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายไปเลยนะครับไม่ต้องได้ตีอีกนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ
อ่าเราจะ
จะเป็นลำดับการยิงคนที่ห้า ของ ในประเภท shooting ชายนะครับสนามแข่งขัน A ลำดับการยิงคนที่ห้า นายศิร จังหวัดเชียงใหม่ และ shooting ชายสนามแข่งขัน สี่ ลำดับการยิงคนที่ห้า นายประกฤตไหมสุขจังหวัดพัทลุงคนที่หนึ่ง ในประเภท shooting หญิงนะครับ สนามแข่งขัน B ยิงคนที่ห้านางสาวนภาพร วัดช่วยจังหวัดนนทบุรี และสนามแข่งขัน D shooting หญิงลำดับการยิงคนที่ห้า จุธาลักษณ์เพกองจังหวัดนครพนมนะครับ ผ่านการแข่งขันไปแล้วนะครับชายแปดคนหญิงแปดคนนะครับประเภท shooting ชายนะครับ อันดับที่หนึ่งณขณะนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบสาม